ค่ะ
356
เอาตัวเด่นเลย
เด่นบนล่าง แม่น356บนล่าง ก็คือเนาะอันสูตรของพี่ศรีน่ะ มันสิบ่หลุดนะแอนมันสิเข้าตลอดเลย
จ้า
จ้ะก็คืองวดนี้นั่น มันเด่นส้นกันเลยสามล็อกสามล็อกในแอดสูตรที่สูตรอมตะของพี่ศรีเนี่ย มันที่ได้3กับ6อ่ะ
เด่นชนกัน
แม่นมันได้3 กับ6แม่น3กับ6 3กับ6 3กับ6มันชนกันเด่นชนกันเลยแหละ คือ3กับ 6 นี้ต้อง
เด่นชนกัน
แน่3 กับ 6
เด่นชนกันกี่สูตรคะพี่ศรี
ก็คือสูตร3ล็อกพี่ศรีมันจะได้3ล็อกก็คือ3สูตรเดียวแต่มันจะเป็น3ล็อก
ค่ะ
คือคำนวณมาแต่ละล็อกแต่ละล็อกนะมันมาชนกันเบิดเลยอ่ะแอดอย่างงวดที่แล้วมันได้7กับ5
ค่ะ
7กับ5แล้วมันก็ได้9 9งวดที่แล้วมันบ่มี9เนาะมัน7กับ5ก็คือ7มา
ค่ะ
บัดนี้ สูตรทศของพี่ศรีงวดที่แล้วมันได้3กับ6มันได้4กับ7ซึ่งพี่ศรีไปตัด6ออกเอา3มามันก็เลยพลาดไป
ค่ะ
พี่ศรีเล่น17ตัวเดียวงวดที่แล้วมันออก16
เล่น17 ออก16 ผิดแต้มหนึ่งนะจ้ะ
อ่ะฮะ ออก 16 งวดที่แล้ว แม่นเพราะว่าพี่ศรีไปตัด6ออกอ่ะแอดก็สั้นก็เอามา1 1 7 1 6มันก็ได้มันงวดที่แล้วพี่ศรีไปตัด6ออกเอา3มาเอา7มาอย่างนี้เอา4มาอย่างเงี้ยมันก็เลยพลาดไปงวดที่แล้ว
ค่ะ
วันนี้ คือกำลังพศของงวดที่แล้วมันได้3กับ6มันได้4กับ7เนาะ
ค่ะ
แล้วก็3ล็อกที่4มันได้7กับ5ได้7กับ5ได้9 9ซึ่งมันหลุดไปมัน7มาแต่งวดนี้คือมันชนกันหมดเลย3กับ6 3กับ6 3กับ6 3ล็อก
ค่ะ3กับ6เลย
จ้าแน่นวันนี้กำลังพศของพี่ศรีน่ะ มันได้3กับ5มันได้5กับ8
ค่ะแต่ว่าตัววิ่งวันนี้พี่ศรีใส่วิ่งตัวใดค่ะ
แน่ ก็คือ3กับ6 2ตัวนี้จังได้กันมาตัวใดตัวหนึ่งแน่
คือ ค่ะ 3กับ6เลยเนาะ
คือ แน่นคือพี่ศรีก็มัน ชอบส่วนตัวก็คือ3แต่ว่า FC เพิ่นถ้าเพิ่นเด่น6ก็ให้เอา6ไปจับตัวอื่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แน่ วันนี้กำลังทดสอบนะมันได้3กับ5แอดทีก็มั่นใจนะ3กับ5 3กับ8เนี่ย
ค่ะ
บ่แม่น5กับ8 3กับ5วันนี้กำลัง3ล็อกมัน3กับ6เนาะคือ3มันส้นแม่นบ่
ค่ะ
อ่าฮะพี่สีหาอีกวิธีหนึ่งมันก็คือได้3กับได้6กับ5พี่สีก็เลยเอา5มาเอา3มา
ค่ะ
แม่ ก็คือพี่สีจับคู่ให้เลยเนาะ
ได้ค่ะจับคู่เลย
สามตัวนี้คือ2ชุดอาจจะ ถ้าตัดมามันก็จะเยอะหน่อยแต่มันอยู่ในนี้หมดเลยอยู่ในตัวเด่นของพี่ศรีหมดเลย
ค่ะ
ใช่3ตัว935
3ตัว935
917
935
917
917
แน่ แน่สองตัว ที่สิจับให้15 17
ค่ะ 1 15แล้วก็17
แล้วก็35
35
แน่อันนี้สามหางนี่คือตัวเด่นของพี่ศรีแล้วก็ให้กันไว้สองหาง
ค่ะกันตัวไหนคะ
จะมี37แล้วก็39 มีเท่านี้
โอ้สวย อย่าออกตัวกันนะ
อ่าฮะก็คือมันอยู่ในอ่าฮะสามไอตัวกันคือ37 39 คือมันซึ่งมันอยู่ในสามตัวของสองชุดนี้
ค่ะ ค่ะ
แน่ก็ FC ถ้าว่าตัวใดเด่นก็คือมี3มี6เนาะให้ดึงไปใส่ตัวอื่นได้เลย
ค่ะ
อันนี้คือพี่ศรีจับให้เท่านี้ แน่ ซึ่งมันชนกับสูตรของน้องสาวงวดที่แล้วของเพิ่นรุด
ค่ะ
แต่ว่าสูตรของเพิ่นเนี่ยมันที่เขารุดแหละหลังๆมาแต่ช่วงกลางปีเมื่อปีที่ผ่านมาปี68จะเข้า3งวด4งวดแล้วมันก็จะหลุดงวดนึงอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเข้าอีกอย่างเงี้ย
ค่ะ
แม่นหลังๆมานี่ปลายปีเนี่ยก็คือหลุดแล้วก็เข้าหลุดแล้วก็เข้าหลุดงวดเข้างวดอย่างเงี้ยพี่ศรีก็เลยบอกเอามา แต่งวดที่แล้วของเพิ่นกันรุดแต่งวดนี้เพิ่นให้มาซึ่งมันมาส่วนแต้มของพี่ศรีก็คือมี3กับ5ของเพิ่น
ค่ะ
เนี่ยพี่ศรีก็เลยจับเอามันก็มาชนกับเลขเด่นพี่ศรีก็เลยเอามาให้แค่15กับ35เท่านั้น ในสูตรของเพิ่น
ค่ะ
แม่ ซึ่งมันมาชนของพี่ศรีอยู่ก็เลยพี่ศรีจับคู่มีเท่านี้
ค่ะจับคู่ได้ชุดสามตัวมี935แล้วก็917
ค่ะ ก็คือ 935 917เนี่ย สองตัว 15 17
15 เลข ตัวตัดสองตัวนี่ไปกลับไหมคะ
ก็ต้องกลับนะต้องกลับบนล่างเพราะว่ามันบางทีมันก็ลงล่าง
อ๋อค่ะไปกลับบนล่างเนาะ
แม่ แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สอง 15 17แล้วก็35
ค่ะ
สามหางนี่คือเป็นชุดเด่นของพี่ศรี
ค่ะชุดเด่น
ที่ชอบก็คือ35กับ17แหละชอบอ่ะมันโอกาสเป็นไปได้สูงเลยสองชุดนี้
ค่ะ ค่ะ
แน่แล้วก็ ตัวรองก็คือ15ตัวกันก็มี37 39กันไว้แน่
ค่ะ
แต่เท่าที่พี่ ติดตามเพิ่นผู้เซียนเก่งๆเพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่าให้ดับ9ดับ10ดับหน่วย เป็นไปได้ก็คือหลักร้อยจังซี่นะแอดแล้วก็มีบางเซียนเพิ่นก็ให้ดับ9ล่างจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
แม่พี่ศรีก็เลยเอาไปเป็นหลักร้อย
นี่ละ
แต่สูตรของ
กระเพาะเลขดับนี่ละจังค่อยบ่ได้ถือจักเที่ย
ค่ะ จังว่าหั่นแหละ ยังงวดที่แล้วก็ดับกันรูดเบิดหั่น
ค่ะ
กะ FC กะบ่ต้องอิหยังเนาะมากก็เอาโลด
ค่ะ
แม่นแต่บางทีเพิ่นดับกับเพิ่นอยู่ของเพิ่นอยู่เฮาก็ได้ประหยัดต้นทุนเนาะ
ค่ะ
แม่ แต่ว่างวดนี้ของพี่ศรีน่ะมันคือได้เท่านี้
เอา ค่ะ
พี่ศรีก็เลยคิดว่า3เนี่ยน่าจะมา น้ำหนักมากกว่า6แต่ถ้าเป็นมัก6อะเอาไปจัดคู่ตัวอื่นก็ได้เนาะ
ค่ะ
หลักการเล่าความฝันนิดนึง
ค่ะเล่าความฝันให้
อัน แน่ยังงวดเมื่อปลายปีใกล้ๆจะสิ้นปีที่มันออก6 4 6ลางเนาะงวดนั่น
ค่ะ
ซึ่งสูตรของพี่ศรีมันก็เข่าแล้วก็เลข64กันมาเนาะ
ค่ะ
พี่ศรีฝันมันชีลามกนิดนึงเนาะก็ฝันเห็นผู้หญิงกับผู้ชายมันนอนนับกันข้าวนั่นแต่พี่ศรีฝันเห็นอวัยวะเพศของผู้ชายเด้งวดนั่นมันก็เลยมาออก46
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แน่แล้วนี่ก็ช่วงที่พี่ศรีหลังหวยออกพี่ศรีทำสูตรอยู่แต่ยังไม่ได้ทำแต่ฝันก่อนก็คือฝันแล้วก็จะต้องตื่นมันจะสว่างแล้วแหละแอด
ค่ะ ค่ะ
ฝันลักษณะคล้ายกันเลยก็ฝันผู้หญิงกับผู้ชายนอนน้ำกันแต่ว่าโบเห็นบัดเห็นแต่เพิ่นนอนน้ำกัน
อืม ค่ะ
แม่เห็นเพิ่นกำลังนี่ยังกันนั่นแหละ
จ้า
ก็เลยว่าคือลัทธิของพี่ศรีเนี่ยถ้าฝันเกี่ยวกับผู้ชายเนี่ยมันมักจะมีครบ
ค่ะ
แต่ก็มันจะบ่เสมอไปหนนะอันนี้คือความฝันเนาะ
ค่ะ
กะ FC ก็ลองไปตีเอาเนาะฝันผู้หญิงกับผู้ชายมีหยังกันนะ
ค่ะ <laughs> ว่ามันสิเป็นสี่หาซะบ่น้อบาดนี้
นี่ จังว่าแต่ว่า4นี่ตอนแรกพี่ศรีก็มัก417อยู่เด้แอน
ค่ะ
ก็หาไปหามาก็แต่ว่า ก็เลยพี่ศรีมาหาอีกเมื่อคืนเนี่ยพอมีเวลาก็เลยลองมาทำเบิ่ง4ก็ว่าน้ำหนักมันสิน้อยหนนะแอด
อ๋อค่ะ
ก็เลยแม่นพี่ก็เลยจับเอาตัวนี้มาก่อนหนนะ
ค่ะ
แม่ แต่ว่าบางทีผู้หญิงผู้ชายมันก็สิเป็นหาเป็นหนึ่งไปก็มีจังซี่เนาะ
แม่นค่ะ
แม่อันนี้ก็คือความฝันซื่อๆเนาะ
ค่ะเว้าความฝันสู่กันฟัง
แล้วก็ แม่นก็แปลกอยู่พี่ศรีบ่ได้มานั่งมองมูลเรื่องพวกนี้แต่ว่าอีหยังมันคือฝันจังซี่นะก็ฝันเห็นคนอื่น ก็บ่เคยฝันเกี่ยวกับตัวเองดอก <laughs> ก็ตัวเองบ่มักเนาะ
ค่ะ
ก็เลยฝันเห็นคนอื่นกับคนแปลกหน้านั่น
จ้ะ <laughs> ค่ะ
แต่ว่าบ่เห็นของเพิ่นนะก็เลยเอ๊ะมันสิเป็นหยังน้อจังซี่นะ หรือว่าเลขสูตรสีเนี่ยมันสิเข้าบ่จังซี่นะ
จ้ะ
เนี่ย เพราะว่ามันได้หากับ8ได้หากับ3ได้6กับ3จังซี่นะแอด
ค่ะแสดงว่าเด่นสามเนาะค่ะงวดนี้
มันมีอยู่ตรง แม่นก็ที่ว่ามันเด่น3กับมีเซียนเพิ่นก็ให้3อยู่เด้
ค่ะเด่นที่สาม
เพิ่นเด่น 3แม่นแล้วก็สูตรเพื่อนของสีนี่ก็เพิ่นได้3กับ4
จ้ะ
แม่ถ้า4มาสิบ่มี3ถ้า4มามันก็สิมากับหยัง มันสิออก4 6คือเก่าบ่เนาะ
<laughs> ก็บ่แน่ก็บ่แน่
ก็ลองเบิ่งเนาะ FC แม่นก็ลองเบิ่ง FC ก็ลองไปจับใส่เด้อ3กับ 6พี่สีเนี่ยจังใดก็มาถ้าไผบ่ซื้อ3กับ6นี่สิบ่ได้เงินงวดนี้นั่น
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
แม่ แอด
เอาบัด
จ้ะ ก็คงประมาณนี้จ้ะ
ชัดเจนเนาะจ้ะเนาะ
ถ้าจังใดก็แม่นจังใดก็เพื่อมีโชคต้อนรับปีใหม่เนาะ FC ก็ลองเบิ่ง
ค่ะ
ก็บ่ต้องอิหยังหลายเพราะว่ามันสูตรเลขเนาะมันก็มีเข้ามีหลุด
ค่ะ
แม่แต่ว่า3กับ6นี่มีโอกาสมานำกันเด้อเพราะว่ามัน3ล็อกเนี่ยมันได้ส้นกันลวดก็คือ3กับ6 3กับ 6
อ๋อ ค่ะ ค่ะมีสิทธิ์มาด้วยกันกอดคอกันมา 3กับ6เนาะ
แม่น มีสิทธิ์กอดคอกันมาแม่นเพราะว่าพี่ศรีฝันผู้หญิงกับผู้ชายมันเขามีหยังกันปานนี้อ่ะพี่ศรีกลัวมันสิมี6นำหั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะเอา
เนี่ย
เอาสั่นละเนาะสั่นเนาะ
จ้ะ กะมีค่ะแอดถ้าจังใดกะใกล้ๆถ้ามีหยังดีๆเดี๋ยวสีเป็นอันนั้นอีกทีนึงเด้อแอด
ค่ะ เอา
จ้ะ
จ้ะ
โอเคค่ะแอด
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ